สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับฮัลโหลครับพี่เอ็กซ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับพี่เอ็กซ์วันนี้เรามี phone in เนาะ
ครับ
ครับ phone in พี่เอ็กซ์เลยก็แล้วกันตอนนี้ on air อยู่ <laughs> ตอนนี้น้องพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นไงสบายดีนะครับตอนนี้
สบายดีค่ะ
ครับผมน้องพัดชานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับช่วงหลังๆนี้ก็จะเห็น น้องพัดชาเนี่ยไปออกทีวีรายการประกวดร้องเพลง
อ๋อมาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิด
ช่วงสายๆนะฮะก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้วันลอยกระทงพัดชาจะไปลอยกระทงที่ไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ ลอยกระทงสงสัยจะได้ลอยบนโต๊ะทำงานค่ะ
ลอยไปตัวโอ้โหงานยุ่งมากเลยครับช่วงนี้
วันนี้เดี๋ยวทำงานถึงดึกเลยค่ะ อยู่ที่บริษัทนี่แหละค่ะเนี่ยแหละอยู่กับมีเดียที่หน้าตาดีที่สุดในโลกของเรา
อ๋อ ครับผมแล้วก็ได้สัมภาษณ์กับดีเจที่หน้าตาดีที่สุด
ในจักรวาลอีกเหมือนกัน นะคะ
<laughs> นะครับก็บางคนก็มีภารกิจมีหน้าที่ก็ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ค่ะ
ก็ส่งใจอธิษฐานไปกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บไม่มีเนาะตอนนี้
ไม่มีค่ะ ก็พยายามดูแลตัวเองสุดขีด เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะค่ะ
โอ้โหงานเยอะนะฮะเวลาพักผ่อนน้อยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับตอนนี้มีซิงเกิลใหม่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่ชื่อเพลงว่า
จำไม่ได้ใครคือเธอค่ะ
อ้าวแล้วยังไงครับเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าอะไรฮะ
พอดีว่า อกหักผิดหวังแล้วล้มหัวฟาดที
อ๋อ
ไม่ใช่
<laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่อ่าครับเหตุผลทำไมฮะทำไมถึงจำไม่ได้
ปะโท เป็นความตั้งใจลืมชนิดหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
เอาจริงๆนะ
ครับ
ไม่ได้ลืมหรอกแค่ไม่อยากจำค่ะ
อื
ก็เลย
ม
พอเวลาจะต้องเจอกับเรื่องเดิมๆคนเดิมๆก็เลยได้แต่บอกไปว่า เธอเป็นใครฉันไม่รู้จักแล้ว
เออแสดงว่าเรื่องราวที่เราต้องการพยายามแบบจะหลอกตัวเองว่าลืมเขาเนี่ยมันไม่ happy ใช่ไหมกับคนคนนั้น
เรื่องราวเจ็บช้ำมามากอย่างไรเท่าไหร่ขอให้ย้อนกลับไปฟังแท็กที่แล้วทนไม่พอรอไม่ไหวค่ะ
อ๋ออย่างนั้นมันก็เป็นภาคต่อของเพลงที่แล้วนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะก็เอาให้แบบต่อเนื่องคือถ้าใครเจ็บอยู่แล้วฟังเพลงนี้นี่สมน้ำหน้า
ครับ อ่า อ่าอ่า
คือมีคนที่แบบ
<laughs> เออ
อกหักอยู่แล้วแล้วพอมาเจอซิงเกิลใหม่กว่าของพัชชาเข้าไปซ้ำอีกเนี่ยก็
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่า
เออ ครับ
ไปทำบุญทำกรรมที่ไหนมาถึงได้โดนเพลง Hurt ติดกันสองเพลง
เออเอาให้มันสาแก่ใจไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะก็เอาให้สุดค่ะเศร้าสุด
เออครับ ครับผมก็เพลงนี้จะเป็นซีรีส์แบบเกี่ยวข้องกันไปเรื่อยๆไหมฮะหรือว่าเอาแค่ณตรงซิงเกิลนี้ก่อน
ค่ะ เอาตรงนี้ก่อนค่ะเพราะว่า
เออ
รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าจะทีช้ำมากกว่านี้เดี๋ยวจะได้ช้ำจริงในชีวิตจริงกันขึ้นมาเราจะงานเข้านะคะ
เออแต่ชีวิตจริงไม่ได้แบบ เกี่ยวอะไรกับเพลงใช่ไหมฮะ
ชีวิตจริงเนี่ยคืออย่างเรื่องราวในสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ไม่ว่าจะทนไม่พอรอไม่ไหว
ครับ
หรือจำไม่ได้ใครคือเธอเนี่ยอกหักอกหักเนาะ
ครับ อืม
ร้องไห้นี่น้ำตาเปียกเสื้อเปียกทิชชู่ไปหมด
เออเออเออ
แต่ว่าชีวิตจริงค่อนข้างแห้งแล้ง
แห้งแล้งน้ำตาใช่ไหมฮะ
ก็โสดมาสักพักแล้วค่ะ
อ๋อนะครับ
แต่ว่า ก็ happy ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะแบบในเรื่องโสดมันก็แบบดีอย่างเสียอย่างเนาะเออแล้วก็จะแบบมีความแบบ
ค่ะ
เป็นส่วนตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยเต็มที่กับงานได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นผลดีไปนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ทำงานเต็มที่มากขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น
ครับผมอ้าวในเรื่องราวของดนตรีของเพลงนี้เนี่ยประมาณไหนครับพัชชา
ค่ะ ยังเป็นป๊อปร็อกอยู่ค่ะบอกแล้วว่าพอมาในซีรีส์เดียวกันเนี่ย
ครับ
เวลาฟังแล้วก็อยากจะให้อารมณ์มันต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นพอดนตรีเป็นร็อก
ครับผม
เป็นดราม่าร็อกเสื้อผ้าหน้าผมก็จะยังแบบ มีความห้าวๆนิดๆเข้มแข็งเข้มแข็งอยู่ค่ะ
อ่า เออเออเออ ก็จะเป็นลุคที่แบบเราได้เห็นในรายการนั้นแหละที่เห็นกันอยู่ปัจจุบันนี่แหละนะฮะ
ใช่ ก็จะดูโหดเล็กน้อยถึงปานกลาง
เออ <laughs> ไม่ไม่ไม่น่ารักน่ารักแล้วก็สวยขึ้นเยอะสวยขึ้นเยอะเลย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับ ฮะแล้วก็ตอนนี้มี MV หรือยังฮะสำหรับเพลงนี้
มิวสิกวิดีโอเดี๋ยวกำลังจะถ่ายทำเดือนธันวาค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ก็ปล่อยเพลงให้ฟังกันไปก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะปล่อยมาเป็น2 อาทิตย์แล้วค่ะ
ครับผม
ก็ยังอยากจะให้คุ้นหูกันอีกนิดนึงค่ะแล้วก็ plan มิวสิกวิดีโอเรียบร้อยแล้วน่าจะ
ครับ
มกราได้ดูกันแน่ๆ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นออเดิร์ฟให้ได้ฟังกันก่อนได้ไหมว่ามันประมาณไหนอย่างไรหรือว่าขออุบไว้ก่อน
มิวสิกวิดีโอใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ใครที่เคยดูทนไม่พอรอไม่ไหว
อ้าวเกี่ยวข้องกันนะฮะเกี่ยวข้องกัน
อย่างแรกเนี่ยขอบพระคุณก่อนนะคะเพราะว่าเป็นซิงเกิลที่
ครับผม
feedback ดีทั้งตัวเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วย
ฮะ ครับ
รอดู MV ตัวนี้
ครับ
คือจะไม่ใช่แบบว่าพัดชามายืนสวยๆร้องเพลง จำได้กันอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
เออเออ ไม่ใช่นะฮะ
จะต้องมีอะไรอยู่ในนั้นแน่นอนเพราะว่านอกจากทีมทำเพลงโปรดิวเซอร์ที่ดูแลซิงเกิลนี้เนี่ยเป็นทีมเดียวกันกับทนไม่พอรอไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จำไม่ได้ใครคือเธอก็แต่ยังมีคนที่ทำ MV
ฮะ
เป็นทีมเดียวกัน
ครับ
กับซิงเกิลที่แล้วด้วยค่ะ
ครับผม
คราวที่แล้วเป็นน้องปุกลุกเล่นเรามาดูกันซิว่าคราวนี้จะเป็นใคร
อันนี้ติดตามนะฮะต้องติดตามยังไม่บอกนะครับอาจจะเป็นพัชชาเป็นนางเอกเองก็ได้
ค่ะ ค่ะ ยังบอกไม่ได้ สงสารพระเอกมากในจุดนั้น
นะฮะ <laughs> เออไม่ไม่ไม่นะฮะก็ติดตามรอติดตามนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีเพลงปล่อยให้ฟังตามคลื่นวิทยุทั่วประเทศกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แน่นอน
นะครับส่วนใครที่อยากจะเก็บเพลงนี้ไว้เหรอครับพัชชาครับ
ดาวน์โหลดได้เลยค่ะก็ทางโทรศัพท์มือถือนะคะระบบ True Move กดเลข2 4 ครั้ง
ครับ ฮะ สี่ครั้งก็คือ2222
ใช่ค่ะแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยค่ะไม่ต้องมีรหัสดาวน์โหลด
อ๋อแค่นี้เลยนะครับถ้าเกิดคนที่ใช้ระบบอื่นล่ะครับ
ใช่ค่ะ ลองเข้าไปในเว็บไซต์ค่ะ truemusic.com มีให้ดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมติว่า
ครับ
MV on air ปุ๊บก็จะมีให้ดูที่นี่เหมือนกันค่ะหรือว่าถ้า เอาแบบที่ดูกันสะดวกสะดวกเลยก็ลอง search ใน YouTube ค่ะ
โอ้ง่ายมากเลยช่องทางนี้นะครับครับหลายๆคนก็ไปดาวน์โหลดแบบผิดกฎหมายไปโหลดกันฟรีอะไรเงี้ยพัดชามีอะไรอยากจะฝากถึงไหมฮะ
ค่ะ เขาไม่เป็นไรเขาน้อยใจ
น้อยใจ <laughs> เออนะฮะ
เฮ้ยเราก็โอเคแต่เราน้อยใจ
เออเออจริงๆแล้วมันก็แบบเป็นสิ่งหนึ่งนะฮะ
ไออย่างนี้ดีกว่าพันเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าว่า
ก็ ครับอ่ะ
ระบบดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายสมัยนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
พอ เราได้ลองเข้าไปใช้เองแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะ
อืมอืม
เมื่อก่อนนะก็ต้องยอมรับนะว่ามันเราจะยังปรับตัวไม่ชินกับแบบ
ครับ
เอ้ยมันจะต้องดาวน์โหลดยังไงสมัครสมาชิกเหรออะไรยังไงแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมันง่ายมากค่ะอย่างมือถือเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ารหัสอะไรก็ไม่ต้องจำแหละ
อืม ครับ ครับ
ก็กดโทรได้เลยแล้วก็ยังช่องทางสาธารณะอย่างเช่นวิทยุ
ครับผม
หรือว่า YouTube อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นกำลังใจที่ดีมากพัดเองเนี่ยต้องสารภาพว่าจะคอยแอบเข้าไปดูยอดวิว
อ๋อเออก็ติดตามผลงานด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
บ่อยๆใช่ก็จะเข้าไปแอบดูยอดวิวตัวเองแล้วแบบทุกๆวันที่ยอดวิวขยับไม่ว่าจะเป็นการดูแค่ไม่กี่ครั้งหรือว่าเยอะก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
คือมันทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อยเนี่ย ยังมีอีกคนหนึ่งนะที่ฟังเพลงเราทุกวัน
ครับ ครับมันก็เป็นกำลังใจของคนที่ทำงานเนี่ยนะฮะ
โอ้ย ใช่แค่นี้ใจฟูแล้วอะค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ครับ เออมันก็แบบยิ้มได้มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้
จริงค่ะ
นะฮะผมเคยอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการทำเพลงในยุคนี้เนี่ยมันแบบลำบากมากๆนะฮะเพราะว่ารายได้พูดถึงแบบเรื่องของดาวน์โหลดเนี่ยมันก็แบบได้น้อยมากๆแล้วนะฮะยังจะมีช่องทางที่มันสามารถแบบทำแบบได้แบบที่มันแบบไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งบั่นทอนของแบบคนทำงานใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า
นะ
ก็ขอโหลดอีกสักนิดเดียวไม่เป็นไรเพลงละไม่กี่นาทีเองแต่ว่ากว่าจะได้เพลง
เออ ฮะ ครับ
ยาวสัก3 หรือ 4 นาทีออกมาเนี่ยเราใช้เวลาทำงานกันเป็นเดือนๆเพราะฉะนั้นก็คือถ้ายังอยากฟังเพลงไทยต่อไปยังอยากให้ศิลปินได้มีโอกาสผลิตผลงานต่อไปก็ดาวน์โหลดถูกกฎหมายดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ครับผมอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กันถ้าเกิดเราชื่นชอบผลงานจริงๆก็ทำให้มันถูกต้องดีกว่าก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาทำงานด้วยใช่ไหมครับครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พัดชาฝากผลงานอีกทีหนึ่งรู้สึกตอนนี้จะงงๆมีดนตรีไทยเข้ามาด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ feel เหมือน ตอนบ่ายนะคะกับอากาศที่ครึ้มๆ
เออ เออ
รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยคล้ายๆกับการฟังเพลงบอสซาโนวาเหมือนกันแต่เป็นไทยสไตล์
เหรอ เออไทยสไตล์ เออนะมันมีเสียงที่มันแบบแทรกเข้ามาทางโทรศัพท์นะฮะ
<laughs> นะ เคอะเขินเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะคิดว่าเป็นการฟังสัมภาษณ์แนวใหม่
เออเออ เออ เออแบบมี background ซึ่งเป็นแบบบรรยากาศวันลอยกระทงประกอบไปด้วย
ใช่ใช่ฟังดูแบบรื่นเริงมหรสพเล็กน้อย
เออเออก็ดูเหมือนพัชชาแบบเออแบบเหมือนอยากจะถามกันให้มันเสียงอะไรอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่จิงเกิลพัดนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวคนนึกว่าเปิดเป็น background นึกว่าเนี่ยเหรอจำไม่ได้ใครคือเธอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้อะไรมาแทรกโทรศัพท์ของเราเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคฝากผลงานอีกรอบครับพัดชา
ไม่ใช่นะคะอันนี้ นะคะ ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนตั้งใจทำทุกเพลงอยู่แล้วนะคะก็ซิงเกิลนี้ก็ ฝาก เอาไว้ด้วยค่ะอย่าลืมว่าดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกด
ครับ อ่า
2222 ที่ True Move
ครับ
หรือว่า truemusic.com เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยค่ะสามารถที่จะได้ทั้งดาวน์โหลดได้ทั้งอัปเดตข่าวสารไม่ได้มีแค่เฉพาะพวกเราชาว
ฮะ
AF แต่ว่ามีข่าวสารเกี่ยวกับวงการดนตรี
ครับผม
เยอะแยะมากมายจากทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นแฟนรายการของ
ครับ
HFM อยู่แล้วก็ Request ผ่านมาทางนี้ได้ถ้าได้ยินทางวิทยุนี่จะยิ่งดีใจมากๆค่ะ
โอเค โอเค <laughs> ยินดีมากๆยินดีมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วพัดชานี่ก็เคยมาเยี่ยมเราเหมือนกันหลายครั้งเลยนะครับน่าจะยังจำกันได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ จำได้ค่ะ
จำได้ไหมยินดีนะครับถ้าเกิดมีโอกาสคงได้คุยกันสดๆที่ไม่มี background แบบนี้
นั่นสิ ปรากฏว่าเดี๋ยวตัวไปถึงสถานียังมีตามอีก
โอ้โหอันนั้น
ไม่ใช่ละ
ผีหลอกผีหลอกเลย
<laughs>
<laughs> นะฮะก็มีความสุขมากๆนะครับพัชชาสำหรับวันลอยกระทงในวันนี้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับงานที่ทำกับซิงเกิลนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะได้มีเพลงเพราะๆซิงเกิลต่อไปให้เราได้ฟังกันต่อ
ค่ะ
ครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆที่ได้คุยกัน
ยินดีมากค่ะขอบคุณดีเจภาแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
HFM ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี